เขาเมาอะไรอ่ะ ราคาดีมากแนะนำให้ซื้อทีหนึ่ง10 แพ็คนะคะ ราคาเนี่ยจากปกติเนี่ย สมมุติว่าเราซื้อ1แพ็คเนี่ยอย่างขวดไซส์เล็กไซส์เล็กก็คือแพ็คอย่างนี้เนาะ
12 ป่ะไซส์เล็กคือ 12
นี่ไซส์แบบนี้ ไซส์แบบนี้นะปกติราคาอยู่ที่129
ค่ะ
บาทต่อแพ็คใช่ไหม
อือหือ
จะเหลือแค่990 บาทก็คือตกแพ็คละ99 บาท ราคาลดไปอีก30 บาทเลย คือราคาดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นใครจะเอากดตะกร้าได้เลย อันนี้คือสิ่งที่พี่ต้องควรกดมากๆนะคะ ตัวน้ำของเขานะเขาเป็นน้ำแร่ด้วยนะคะ ที่สำคัญราคานี้ได้เป็นน้ำแร่9 99 99 พี่จุ๋ม
10 แพ็ค
เขาได้แพ็คหนึ่งแบบนี้ก็คือ12
990
ขวดเนาะ12 ขวด
ใช่
แพ็ค99 บาท
ไม่ถ้าพี่ซื้อ10 แพ็คมันจะตกแพ็คละ99 บาท หาร ก็คือ 12 คูณ
ลองแก้มบุ๋มคำนวณให้ก่อนค่ะว่า
12 คูณ 10 เราจะได้น้ำทั้งหมด120 ขวดไซส์เล็กนะคะ ก็คือ990 หาร120 ใช่ปะ ตกขวดละ8อะไรแม่
ใช่990ถูกแล้วไงก็แม่ให้ดูไง
8 บาท 8 บาท
ซื้อครบ1,000ส่งฟรีนะคะวันนี้นะ
8 บาท
น้ำมีค่าส่งไหมครับ
8.525 พี่ซื้อให้ครบพัน
ซื้อรวมอย่างอื่นเลยก็ได้
พี่ซื้อรวมกับอย่างอื่นเลย หนูหาให้เอาไหมอ่ะพี่พีท
แล้วเราไม่ต้องแบกเลย
มา
ถือ
เดี๋ยวนะคะพี่ปูขอแจ้งคูปองของ
อันนี้เท่าไหร่
TikTok ก่อนนะคะ
อันนี้ 40กว่าบาท49 บาท
ตอนนี้มีคูปอง
ไม่พอก็พอนี่
พอ จริงๆนะถ้าใครอยากได้น้ำส่งฟรีนะให้ซื้อน้ำกับไม้แขวน1
1,000 ลดได้
แป๊บนึงชนกัน
ชุดครับ
คูปองเยอะมากนะคะ
ใช่วันนี้คูปองฉ่ำๆเลยสิ้นเดือนค่ะ
จะบอกว่าถ้าใครอยากซื้อน้ำแล้วส่งฟรีนะ
นี่ดม
ซื้อคู่กับไม้แขวน1อันซึ่งไม้แขวนได้ใช้อยู่แล้วไม้แขวนแพ็คนี้
ไม่เขาจะรวมให้ไง
49บาท น้ำคือ990เนาะน้ำคือ990 เราจะได้การส่งฟรีไปนะครับจะบอกว่าน้ำเนี่ยไม่ใช่น้ำแร่อย่างเดียวเป็นน้ำอัลคาไลน์ด้วยคือน้ำด่างและเป็นน้ำแร่
สีม่วงไง อืม
ลดราคาดีมาก
ราคาแบบนี้ไม่มีทางได้น้ำแร่ที่เป็นน้ำด่างครับจริงๆ
พี่จะซื้อเป็นไซส์ขวดใหญ่ เราจะได้120 ขวดอยู่ที่ความต้องการว่าเราอยากได้แบบไหน และถ้าเกิดกลัวว่าพี่น้ำส่งฟรีหรือเปล่า อันนี้มัน999 บาทแล้วใช่ไหม990 บาทพี่ซื้ออันนี้ไปอีกอันนึงจะกลายเป็น 1,000 บาท เอาค่าส่งมาเอาเป็นไม้แขวนไป
ใช่ก็ครบ
เอาค่าส่งมาเป็นไม้แขวนกลับบ้านไป
1,000
อันนี้ราคาดีมากรีบกดเพราะว่าคูปองมีจำกัดนะคะ คูปองมีจำกัดนะแม่นะเนี่ยแม่ซื้อเป็นอย่างนี้ไปจบ
ใช่
จบเลยได้ใช้จริงๆ น้ำเนี่ย10 แพ็คอยู่ไปเลย อยู่ยาวไม่ต้องไปแบกด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำด่างมันดีอยู่แล้วนะ
10 แพ็คนี้ก็เหลือ990ไม่แขวนอีกชุดหนึ่งก็จะได้ส่งฟรีอย่างที่แก้มบุ๋มพูดอุ้ยตายแล้วคุ้มจัง คุ้มจังเลยคู่นี้ถ้าใครยังหาสิ่งที่หาของที่ยังไม่ครบพันก็อันนี้ เขาจัดมาให้เรียบร้อยแล้ว
ได้ไหมของพี่จุ๋มซื้อได้ไหม
นะข้าวอยู่คอนโดสบายเลยกินได้หลายเดือนเลย
ได้กี่พันคะเนี่ย
ซื้อหลายอย่างมันไม่ได้เลย
อันนี้เนี่ย6อันข้าวดูนะ
ของพี่จุ๋มมันกดตะกร้าไม่ได้มันเป็นปักหมุด
ดูดิ ดูพลาสติกสิ
จริงๆพลาสติกเขาแข็งแรงมากเลย
เมื่อกี้แกะไปแล้วพลาสติก
ของพี่จุ๋มมันซื้อไม่ได้มันเป็นปักหมุดมัน
ค่ะ
ไม่เป็นไรก็อันนี้เนี่ยเวลาจริงๆแล้วว่าไม้แขวนเสื้อเนี่ยถ้าเราใช้นะข้าวว่าไหม
ไม่ได้แล้วของคนอื่นเขาอะ
ค่ะ
ถ้าเราเป็นตู้เสื้อผ้าเนี่ย
ซื้อได้ทีละอันมาซื้อน้ำให้ก่อน
เราไม้แขวนเสื้อที่มันแบบสีเดียวกันเนี่ย
ไปเรียงเนาะสวยเลย
ข้าว แต่ตอนนี้ก็ นี่ถ้าประหยัดที่ต้องใช้ นี่ดูนะคะ
ค่ะ
เอาง่ายๆเลยก็คือ 1,000 เนี่ย น้ำไม้แขวนเสื้ออย่างที่แก้มบุ๋มบอกคือยังไงต้องใช้อยู่แล้วแล้วดูพลาสติกเขา
โห ปะ
โอ้โหดู
ไม่ หนูซื้อ 20แพ็คเครื่องคิดเลขมีไหม
ง่ายมาก 20แพ็ค ไม่สำหรับคนนะลูกธรรมดาน่ะ
คนธรรมดาก็กินน้ำทุกวัน
กินน้ำทุกวันแต่เขาไม่ได้มีปัจจัยเยอะก็1,000ยังไงก็
แม่อย่ามาบูลลี่คนอื่นว่าเขาไม่มีปัจจัยเยอะเขามีแต่เขาอยู่ที่ว่าจะซื้อหรือเปล่าจ้า
ไม่ใช่ ได้จ้า
120บวก120เท่ากับ240 240 240ใช่ไหมยอดรวมทั้งหมดหนูจะลดเป็นพัน
240 กับ 990 990 คูณ2หนูก็คิดง่ายๆแม่คณิตศาสตร์
แม่ อะไร
คุ้มจริงคุ้มมาก
ซื้อ20ขวดเหลือขวดละ 6.9 บาท
เฮ้ยถูกกว่าตอนแรกบอกว่า 8 บาท
6ขวดใหญ่
ซื้อ20ขวดถูกกว่าเพราะว่าได้คูปองส่วนลดลดทุกอย่างทั้งหมดแล้วลดคูปองจาก TikTok 300ลดจาก TikTok Shop อีกเกือบ300ลดจากผู้ขายอีก400
ว้าวเหลือ
อันนี้คือถูก
เหลือ6
6 ได้ซื้อไป
ต้อง
บาท
ขายก็คุ้มนะข้าว
ไม่ละ20 ขวดแบบเดียวก็หมดเชื่อปะ
ซื้อได้เลยเพราะว่าไม่ใช่น้ำกรองแบบในบ้านแต่น้องคือน้ำแร่ที่เป็นน้ำด่างด้วยในราคาเพียง
ตก 6 บาท
6.7 บาท
เป็นน้ำแร่ธรรมชาตินะ 100% เลยจากแหล่งน้ำพุร้อนเชียงดาวจริงๆแล้วข้าว
ขา
มีคนบอกว่าจริงๆแล้วกินน้ำอันเนี้ย ดีมากเลยแต่ก่อนไม่เข้าใจนะพอดีไปเจอหมอคนหนึ่งแล้วเขากินแล้วก็เลยกินตามเขาอันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นน้ำแร่ธรรมชาติก็เข้าไปในร่างกายเราก็ทำให้สวยขึ้น
ค่ะ มันก็เหมือนร่างกายเราได้รับแหละ
แล้วอิ่มด้วย
แล้วราคาดีมากนะคะขวดละ 6 บาท
พี่ปูไม่รู้จะไปไหนดีราคาดีมากเลยอ่ะ10แพ็คเนี่ยลดเหลือ990ตกแพ็คละ99บาท99บาทนี่พีทอันนี้10แพ็คเนี่ยไม้แขวนเสื้อพูดซ้ำเนาะมันเป็นของที่เอาง่ายๆว่าได้ใช้ในชีวิตประจำวันเราเพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยมันจะต้องมีเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วน้ำเราก็ต้องกินทุกวัน
ครับ ใช่ ยังไงก็ได้ใช้ ถ้าน้ำซื้อ 10 แพ็คจะเหลือ 990 แต่ถ้าซื้อแพ็คเดียว 119 บาทนะครับ แนะนำว่า ควรซื้อ 10 แพ็ค
ใช
ขึ้น่ไป แต่ถ้า 20 แพ็คก็จะถูกกว่านี้อีก
ใช่
จริง ๆ น้ำตัวนี้ถ้าใครเคยเห็นอ่ะ มันมีหลายนวัตกรรมมากที่เป็นนวัตกรรมของน้ำนี้นะครับ
อือ
ก็เดี๋ยวเอาให้เขาดูขวดหนึ่ง
อ่ะ
คือจะบอกว่ามันดีตรงที่หนึ่งคือมันเป็นน้ำแร่ครับ มันเป็นน้ำแร่
ใช่
แล้ว มันเป็นน้ำแร่ที่ตกขวดละประมาณ 7-8 บาทตอนเนี้ย มันไม่ใช่แค่น้ำแร่มันเป็นน้ำ alkaline ด้วยก็คือเป็นน้ำด่างเนาะซึ่งเทรนด์ตอนนี้อาหารน่ะเขากินน้ำ alkaline กันเยอะอาหารที่เป็นด่างกันเยอะ ถ้าซื้อ 20 แพ็คตก 98 บาทต่อแพ็คถูกลงอีกนะ
อะไรนะ
แต่ว่า
คอย
อืม
หลายอย่างคือเขาได้รางวัลเรื่องรสชาติด้วยนะครับน้ำมันเนี้ยแล้วก็เวลาเราเปิดอ่ะเราจะเห็นมันเป็นยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวด้วยที่มีคือฝา มันจะไม่หลุดออกจากขวดครับ ทีเนี้ยเราไม่ต้องกลัวว่าเรากินน้ำไม่หมดแล้วฝามันจะหาย น้ำยี่ห้อนี้น่าจะเป็นลิขสิทธิ์ของเขาเลยว่าเขาทำฝาให้มันติดกับขวดได้ แล้วตัวขวดอ่ะก็ดีไซน์แบบ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเนาะได้รางวัลอะไรมา
อืม
แล้วทุกอย่างของเขาดูแพงหมดแม้กระทั่งฉลากคือถ้าน้ำราคาไม่ถึง10 บาทแล้วใช้ฉลาก เป็นสติกเกอร์รู้เลยนะว่า ต้นทุนเขาสูงมากครับแล้วเขาไม่ควรขายราคานี้แต่เขามาขายราคานี้สรุปว่าน้ำเนี่ยเป็นน้ำด่างและเป็นน้ำแร่ด้วย
อือฮึ
แล้วก็มีเรื่องฝาที่บอกว่ามัน work มากก็คือฝามันไม่มีทางหายนะครับขวดพลาสติกก็ดี
ใช่
ก็รอมาซื้อในไลฟ์นี้เหมือนกันคือคราวที่แล้วกดไปอ่ะทุกคนก็กินจนหมดบ้าน
แบบเดียวเอง
รอบเนี้ยก็รอ จนได้มาไลฟ์ที่โฮมโปรเพื่อจะกดน้ำเนาะใครอยากซื้อน้ำอ่ะแนะนำจริงๆอะครับการที่เราได้กินน้ำดีๆอ่ะมันเป็นอย่างหนึ่งนะที่ทำให้เราดูเด็กอ่ะ
รอรถวันนี้ ใช่ใช่อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่อง
คือ
แต่พี่พีทเลย
จริง
ใช่งั้นเราต้องกินน้ำเยอะๆ
พี่กินน้ำแร่ใช่ไหมคะ
ตื่นมาคือดื่มน้ำแร่เลย
เราก็ต้องกินน้ำแร่ด้วยครับ แต่ว่าจะบอกว่าน้ำอะครับถ้าเรา เหมือนกับเราโอเคใช้สกินแคร์ใช้ทุกอย่างปกติที่เราใช้ตามชีวิตประจำวันนะครับ เรากินน้ำดีๆด้วยอ่ะมันเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่ช่วยเยอะมากนะ แล้วเราอย่าพยายามดื่มน้ำน้อยในหนึ่งวันอ่ะดื่มน้ำให้พอครับประมาณสัก่
ใช
จริงๆก็สัก 5-6 ขวดอย่างเงี้ยก็พอแล้ววันหนึ่งแล้วก็เลือกน้ำที่ดีหน่อย ถ้ามีเวลาดื่มน้ำแทนที่จะดื่มน้ำเปล่าถ้าสมมุติสามารถซื้อน้ำแร่ได้เนาะแล้วเป็นน้ำที่มีคุณภาพดีหน่อยมันยิ่งมีประโยชน์ก็อย่างเงี้ย
ถูกกว่าน้ำทั่วไปนะคะพี่พีท
แล้วประเด็นคืออันนี้ราคาเท่าน้ำเปล่าครับ
ใช่
ใช่
อันนี้ราคาเท่าน้ำเปล่าแต่เป็นน้ำแร่แล้ววันนี้ส่งฟรีซึ่งน้ำแร่เนี่ยเป็นน้ำที่จะบอกว่าน้ำเปล่าหรือน้ำแร่ก็ตามอ่ะค่าส่งเป็นภาระมากที่สุดอันเนี้ยวันนี้ถ้าเราซื้อใช่เพราะมันหนัก
เพราะมันหนักใช่มันหนักมากเลย
แล้วค่าส่งแพงมากถ้าวันนี้
ใช่
บ้านเลยนะคะ
ซื้อเกิน1,000 บาทเขาส่งให้ฟรีนะครับกดได้นะน้ำจริงๆ ทีเนี้ยมันอาจจะงงๆหน่อยในตะกร้ามันต้องเลือก10แพ็คมันต้องเพิ่มจำนวนไปครับ
เพิ่มนะคะกดเข้า
ทำอย่างนี้ทำ
อืม
ตะกร้าแล้วกดเพิ่ม
อย่างนี้ เลือกเข้า กด12แพ็คได้ส่งฟรี12แพ็คได้ส่งฟรีนะครับกดให้ได้ครบ
พี่คะเขาถามว่า1แพ็คมีกี่ขวดนะคะ
12 ขวดครับ
สิบสองขวดค่ะ
12ขวดจริงๆอ่ะราคาพอหารออกมามันตกขวดละ 7-8 บาทเนาะซึ่งทุกวันนี้น้ำเปล่ายี่ห้ออะไรก็ตาม
หกบาท
6-7 บาทเหมือนกัน
หกบาทเอง
ถูกและอันนี้เป็นน้ำแร่
เป็นน้ำแร่ด่างเป็นน้ำแร่อัลคาไลน์นะครับ
น้ำใช่ จากแหล่งน้ำพุร้อนเชียงดาวนะจ๊ะอันนี้
จริงๆ
ใครดื่มน้ำน้อยนะคะเจอตัวนี้ไปอร่อยจะดื่มเยอะขึ้นแน่นอน
ก็อย่างที่บอกว่าคราวที่แล้วขายดีมากน้ำนี้เนาะ รอบนี้ก็เห็นคนกดเยอะแล้วทีนี้ใครอยากได้น้ำกดได้เลยนะครับ
ใครกดเหรอคะแก้มบุ๋มกดคนหนึ่งก็20แพ็คก็มันจะกดอีก20แพ็ค
ไม่ที่จริงแม่ว่าจะกดแล้วพี่จุ๋มบอกว่าแม่ไม่ต้องกด ให้ไปเอาหลังบ้าน
กินจริงๆก็บอกแล้ว เพิ่ม
อุ๊ย
ไม่อย่างที่บอกเมื่อกี้ใช่ไหม
ได้กี่แพ็คนะครับ
น้องพีทอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วว่ากินน้ำแร่แล้วจะทำให้แก่ช้าใช่ไหม
ฮะครับ ใช่คือถ้าเราคือน้ำอ่ะต้องถามแม่ว่าเวลาคนเราอ่ะถ้าอยากจะดูเด็กอ่ะ
ทำให้แบบ อ่าฮะ อ่าฮะ
ต้องดื่มน้ำเยอะๆถูกไหม
ใช่ใช่เพราะว่าอย่างแม่เนี่ยแม่เป็นคนที่อายุเยอะแล้วเราต้องมีวิตามินเข้าตัว
ครับ
และจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องดื่มน้ำเยอะเพราะว่าเขาเรียกว่าเอาน้ำไปช่วยด้วยแล้วน้ำเนี่ยต้องดื่มผิดปกติเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราดื่มน้ำน้อยแล้วผิวแห้งมันจะทำให้ผิวพรรณเราไม่ดี
ถูกต้องครับ
แม่เนี่ย
พี่ไม่ได้ส่วนลดอะไรเลย
3 ขวด
ต่อวันเหรอครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยใช้น้ำช่วยสมมติว่าเรากินอะไรที่แบบว่าเรากินอาหารรสจัดแล้วเราเวลาที่เราปัสสาวะออกมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นสีข้นแม่จะกินน้ำจนที่แบบว่าให้เราเนี่ยถ่ายออกมาเนี่ยเป็นน้ำสีขาวแล้วหยุดต่อครั้งแล้วก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยอายุเยอะแล้วผิวจะแห้งใครที่รักสวยแล้วก็ที่ง่ายที่สุดเลยก็คือกินน้ำแร่
โอเค ครับ โอเคก็ไม่ก็จริงๆอย่างที่บอกครับอย่างที่บอกก็คือน้ำอ่ะ
นะ อือหือ
เราอ่ะซื้อในราคาเท่านี้
อุ๊ยอร่อย
เราได้น้ำเปล่าเนาะแต่รอบเนี้ยหนึ่งคือเราไม่เสียค่าส่งครับแต่เราต้องซื้อ 12แพ็ค
อือหืออือหืออือหือ
แล้วก็ ราคา 7-8 บาท ราคา 7-8 บาทได้น้ำแร่แล้วเป็นน้ำอัลคาไลน์ด้วยซึ่งน้ำอัลคาไลน์ ก็เป็นเทรนด์เนาะในปีนี้มันเริ่มนิยม่มากไม่ได้หลอกนะมันเป็นน้ำอัลคาไลน์จริงๆครับไหนกล้องอยู่ไหนเอ่ย
ใช
แล้วแบบ
แต่ขวดอะไรเขาดูดีอ่ะคือ
ขวด ขวดเขาออกแบบมาเพื่อสิ่งแวดล้อมด้วย
อืม ใช่เหรอมันบี้ได้เหรอเดี๋ยวลองนี้
แล้วก็ มีแร่ธาตุตามนี้แล้วก็มี pH บวกเนาะก็คือเป็นน้ำด่างเป็นอัลคาไลน์
คือเขาไม่ให้ขาย
เอางี้
ขวดไงแล้วทำให้ขยะ
อ่า ใช่
เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย
มันก็ดูดีเนาะเอาไว้ใส่ในตู้เย็นก็สวยดีนะสีสวยนะคุณพีทว่าไหม
ใช่แล้วตัวแพ็กเกจจิ้งเขาว่าสวยครับ
เนาะดูดิ
จะบอกว่า ตัวเองผลิตน้ำเหมือนกันเนาะแล้วก็ พยายามจะทำฉลากเป็นสติกเกอร์อย่างเงี้ย ไม่ถูกนะฉลากในทุกแบบครับฉลากที่เป็นสติกเกอร์แพงที่สุด แล้วก็
อันนี้
น้ำที่
หัวเราะแม่กินจริงอ่ะกินจริงเราสองคนกินจริงเพราะเราชอบน้ำดูผิวเราดิเห็นไหมอันนี้เขาเรียกว่า
ฮะ
อีก80 ปีก็ไม่แก่ ดูผิวซีออร่าใช่ไหมแม่ก็ขอแค่60ก่อนนะ
ครับ
มาอันนี้พูดถูกเลยพีทพูดถูกเลยว่าจริง ๆ แล้วน้ำนะเป็นส่วนช่วยในเรื่องร่างกาย ไม่ว่าจะล้าง ไม่ว่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วยเรื่องแบบบางคนก็ไม่ได้ที่จะมีเงินมาทำโน่นทำนี่ให้สวยที่จริงอ่ะน้ำช่วยได้
เยอะจริงๆน้ำเยอะช่วยเยอะมาก
เยอะมากเลยเพราะว่าจริงๆ ถ้าผิวเราดีแล้วก็น้ำมันช่วยในร่างกายให้ผิวเราชุ่ม แล้วก็เขาเรียกว่าระบบขับถ่ายดียังไงก็ เนาะ
ก็จริงๆอ่ะน้ำอะครับมันช่วยให้ผิวไม่แห้งแบบที่บอก
ใช่
ก็คือพอผิวไม่แห้งอะครับ มันก็จะเป็นริ้วรอยยากอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ผิวถ้าเราแบบผิวดูฉ่ำน้ำนะเราก็ชอบไปทำให้ผิวดูฉ่ำน้ำอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกันครับคือเราต้องดื่มน้ำเยอะๆแต่ว่าคนเราอ่ะไม่ชอบดื่มน้ำเยอะ
ใช่
พยายามจำเป็นนะพยายามดื่มน้ำให้ได้เกินวันละ6 ขวด6 ขวดอย่างเงี้ยครับหรือ6 ขวดขึ้นไปมีประโยชน์มาก
อ้าวว่าแล้วคนที่เข้ามาเนี่ยน้องพีทว่าไหม
ครับ
วันนี้เนี่ยยังไงก็ต้องคือสมมุติว่าซื้อครบ 1,000 เนี่ยที่ แก้มบุ๋มจัดมาเนี่ยก็คือมีไม้แขวนเสื้อกับน้ำ ส่งฟรีวันนี้
อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
ถูก